เขาเรียก transform มาจากภาพเหมือนศิลปะให้มันอยู่บนผิวหนังก็คือเหมือนเครื่องปริ้นท์นั่นแหละ
ผมชอบงานสักครับค่อนข้างลำบากมากสมัยก่อนมันอุปกรณ์บางทีต้องทำเองมาจับลองผิดลองถูกค่อนข้างเยอะ
ครับชื่อเอ็มครับเป็นช่างสักครับทำงานสไตล์เออเป็นเขาเรียกเอ่อ realism ครับเป็นภาพเหมือนอ่าเน้นไปทางภาพเหมือนแล้วก็เป็นขาวดำอย่างเดียวที่ไม่ทำสีพอดีตาบอดสีครับ เขาเรียกว่าเขาเรียก transform มาจากภาพเหมือนจากงานศิลปะให้มาอยู่บนผิวหนังคนก็คือเหมือนเครื่องปริ้นท์นั่นแหละการทำงานในสไตล์พี่เหรอภาพเหมือนต้องเข้าใจเรื่องศิลปะก่อนน้องๆบางคนจะเรียนรู้แต่เทคนิคคือเข้าใจแต่เรื่องเทคนิคคือรอยสักภาพเหมือนภาพเหมือนก็คืองานศิลปะนะครับเราไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคอย่างเดียวไม่ได้เราเราต้องเข้าใจเรื่องศิลปะก่อนเรื่ององค์ประกอบศิลป์หรืออะไรหลายๆอย่างการอ่านภาพขาดว่าภาพนี้สวยหรือไม่สวยแล้วเรื่องเทคนิคอุปกรณ์เราค่อยมาเรียนรู้ที่หลังก็ได้ถึงเราจะเก่งเรื่องเทคนิคแต่ความรู้เรื่องศิลปะเราน้อยเราก็ไปกับในสไตล์ที่พี่ทำอยู่ไม่ได้ก็คือพวกภาพเหมือนนี่แหละต้องมีควบคู่ไปครับไม่จำเป็นต้องมีมาก่อนแต่ถ้าเรียนมาก่อนยิ่งดีหรือว่าเราเรารู้เราเรียนรู้เทคนิคก่อนในการทำแล้วค่อยไปเรียนรู้ศิลปะที่หลังก็ได้เพราะว่าเทคนิคมันแตกต่างกันอยู่ในวงการการทำงานกี่ปีแล้วก็ยี่สิบปียี่สิบห้าปีคือเด็กๆที่เขียนภาพอยู่แล้วแล้วก็งานที่พี่ทำโดยปกติสมัยก่อนคือมันแค่อยู่บนกระดาษแต่ตอนนี้เราสามารถเอามันมาอยู่บนเนื้อคนได้เราไม่คิดว่าลายพวกนี้มันจะมาเป็นรอยสักได้แต่ตอนนี้เราเรามีประสบการณ์พอที่เราสามารถเอามันมาอยู่ในอยู่บนผิวหนังคนได้แล้วก็ถือว่าพี่ประสบเขาเรียกไงอ่ะก็อัพที่ตรงนั้นนะ ครับสส่วนใหญ่ทำอยู่ที่นู่นอยู่แล้วก็ด้วยความบังเอิญว่าแต่งงานเราได้มีโอกาสได้ไปอยู่ทีนี้เราก็ถือว่าเราหาประสบการณ์ด้วยแต่คู่แข่งเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่ให้เราอยู่ได้คือหลังชนฝาไม่ทำไม่ได้ยังไงก็ต้องทำข้อดีก็คือว่าเพื่อนน้อยเราได้เราได้อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็เราได้พัฒนาตัวเองเยอะขึ้นหลายสไตล์เราได้เรียนรู้เทคนิคของแต่ละคนแต่พอเราได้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 ไปอยู่ที่นู่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องศิลปะมากเขาอยากได้ในสิ่งที่เขาอยากได้พี่ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองว่าต้องมาทำงานประเภทที่คนอื่นเขาสามารถเอ่อเข้าเข้าถึงแล้วเราก็ได้ตังค์ด้วยเพื่อที่จะให้เราอยู่ไปได้ เด็กสมัยนี้ปัจจุบันดีครับพัฒนาเรียนรู้ไวอุปกรณ์หาง่าย YouTube ดูได้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เยอะมากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนปิดกั้นเยอะการเป็นช่างสักยากเข้าถึงเรื่องสักยากซึ่งเราสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองตามโซเชียลมีเดียทั่วไปก็ถือว่าสำหรับเด็กใหม่ๆที่เข้ามาทำงานตรงนี้พัฒนาเร็วทำงานสองปีสามปีก็ทำงานเป็นอาชีพได้ไม่ต้องรอสมัยพี่แบบต้องรอเป็นสิบปีขึ้นอะไรเงี้ยถึงจะมีประสบการณ์เรื่องการใช้อุปกรณ์ดีเข้าใจอุปกรณ์ใช้ง่ายซื้อมาใช้ได้เลยเราก็เลยไปพัฒเขาก็เลยมีเวลาที่จะไปพัฒนาตัวเองได้เยอะสมัยพี่ยากมากเพราะว่าอุปกรณ์บางส่วนก็ต้องทำเองด้วยต้องตั้งเองต้องอะไรตอนนี้มัน pre-made หมดแล้วครับซื้อมาใช้ได้เลยแล้วเรื่องความสะอาดก็ดีใช้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องมานั่งฆ่าเชื้ออะไรทั้งนั้นอันนั้นคือข้อดีก็ก็ดีครับเด็กสมัยนี้ถือว่าโอเค เออยึดแนวทางของตัวเองเป็นหลักเอ่อให้ให้ให้มองโฟกัสไปที่ไม่ได้ทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะเราอยากทำอะไรให้เราเน้นไปตรงนั้นก่อนแล้วให้ให้เก่งไปทางสายงานของตัวเองอย่าไปเปลี่ยนเพราะว่ากระแสหรือสังคมที่มันจะต้องเปลี่ยนแต่เราจะอยู่ได้ไม่ได้มันอยู่ที่เราอยู่ที่ร้านหรืออะไรพวกนี้ว่าเออเขาเราเราเราก็ต้องทำมาหากินก็จะเป็นศิลปินเป็นได้แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าเราก็ต้องกินต้องใช้เพราะฉะนั้นเงินทองมันก็ต้องเข้ากระเป๋าบ้างและทำให้เราอยู่ได้พอวันหนึ่งเราอยู่ได้เราไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเราจะทำอะไรวันไหนเราก็ทำได้ เราจะทำไม่คิดตังค์เราก็ได้ถ้าทำอย่างที่เราอยากจะทำอะไรก็ ประมาณนี้ครับ ก็ได้ความคิดมาจากต่อเขาพี่ต่อเขาเขาอยากได้ชื่อนี้เราก็ว่ามันเรียกง่ายๆอ่ะแค่ว่าเฮ้ยจะทำเปล่าสักไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นชื่อเหมือนทักมากกว่าทักเหมือนคุยเพื่อนคุยกันกันเองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อต่อนะครับ จาก Trigger Tattoo สีลม ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นช่างสักที่นี่แล้วก็เป็นช่างเจาะที่นี่ด้วย จริงๆ ตอนแรกพี่เอ็มยังโปรเจกต์นี้มันก็เกิดขึ้นมาปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่ก่อนหน้านี้พี่เอ็มยังไม่กลับมาจากอังกฤษนะครับ ผมก็เริ่มทำมาอยู่คนเดียวตอนตอนแรก เพิ่งมาร่วมงานกันตอนช่วงเดือนนี้ครับ ก็สนุกดีครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยก็รู้จักกันมานานแล้วเหมือนกันสิบกว่าปีดีกว่า ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมชอบงานสักครับ ก็สมัยวัยรุ่นเหมือนพวกเรานะ ก็ดู เอ็ม ที วี นะช่วงนั้นอะชอบฟังดนตรีชอบฟังอะไรก็ พอดีมีเพื่อนเรียนโรงเรียนศิลปะ ก็มีแบบใครพกเครื่องสักมาตอนนั้นก็เริ่มสักกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มันก็เละๆอย่างเงี้ยครับ เละหรือดี เละสิครับจะไปดีได้ไง ผมผมชอบทำงาน cover up อะ ทำแล้วก็ พอมันทำได้ดีอย่างเงี้ยเราก็ happy ลูกค้าก็ happy คนที่ถูกสักอะไรเงี้ย ผมว่าเออพอได้เรียนรู้ในเรื่องที่มันยากๆอย่างนั้นนะแล้วทำได้ ผมว่ามันก็ happy
แล้วงาน cover up มันคืองานอะไรครับ
งานแก้ครับงานแก้หมายถึงเราสักมาได้แย่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ขยายความ อ๋อแก้
เราต้องหาวิธีที่จะแก้ให้มันสวยมากขึ้น หรือว่าดูเนียนมากขึ้น หรือว่าต้องเปลี่ยนรูปนั้นไปเลย
ปัญหาในงาน cover up นี่มันคืออะไรครับที่เราเจอซะส่วนใหญ่นะ
สีมันดำมาก สีมันลึกมากแล้วเราอาจจะต้อง drop สีอันนั้นอะให้ลงมาได้ ให้กลืนไปกับภาพใหม่ที่เราจะทำที่จะต้องทำ หรือว่าโจทย์ที่ที่ที่ลูกค้าตั้งมาให้ ถามว่าทำได้ค่อนข้างหลายสไตล์ เพราะว่าด้วยเรื่องต้องหากินนะนะเออ
อ่าฮะเข้าใจเข้าใจ
ใช่เช่นช่างเจาะด้วยครับ
อ่าฮะเป็นไงครับการเจาะเป็นไงบ้าง
ทุกอย่างครับ
เคยเจอจุดที่แบบแปลกสุดไหม
ยก แปลกสุดหรือลามกสุดเอาดีๆ
อ่าอ่าอ่าพูดได้ละอ่าลามกสุดดีกว่า
ผมไม่เจาะจูอ่ะผมไม่อยากจับจูใคร
ไม่เจาะ อ๋อคือไม่เลย
เออมันมันจะติดตาว่ะผมว่าก็เลยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเคยมีรุ่นพี่สักแล้วผมไปยืนดูเว้ยแม่งติดตาอยู่นานมากไม่ไหว
อ่าอ่าอ่า อ่า
จริงๆเออแม่งไม่เอาดีกว่าว่ะเออแต่เออเจาะจีบเจาะอะไรเอาได้ไม่เป็นไร
อ่าอ่า อันนี้นี่เอาผู้หญิงได้ผู้ชายไม่เอา
<laughs> ใช่เลือกปฏิบัติ
อ๋อนี่พี่ชัดชัดเจนนะพี่โอ้โหในแนวทางเลย
ชัดเจน ปฏิบัติใช่แล้วก็เจาะทุกอย่างจริงๆชอบมากนะเจาะเมื่อก่อนก็เจาะเยอะมากเออ
อ่า ครับ
แล้วก็ถ้าในไทยเหรอตอนนี้ถ้าทำ เออเป็นเอกลักษณ์หน่อยก็อาจจะฟังทำเป็นพวกฝัง dermal piercing อย่างนี้เขาไม่มีใครไม่ค่อยมีใครทำ
ไม่ค่อยไงครับ
อ่าทำมีมีมีช่างทำน้อยแล้วกัน
อ่าฮะ
แล้วก็มัน เริ่มจะ เริ่มจะนิยมขึ้นมาในหมู่คนไทยเนาะเออแต่ฝรั่งเขาก็ทำกันมา สักพักใหญ่ๆแหละนานมากแล้ว
สังคมจริง
ก็สนุกดีครับทำงานพี่เอ็ม ก็ มันก็ ไม่แย่งงานกันเท่าไหร่เพราะว่าพี่เอ็มไม่ค่อยทำงานสีแต่ผมมาทำงาน ได้ค่อนข้างหลายอย่าง
แต่ผมขี้เกียจผมไม่ค่อยชอบทำงาน ผมก็ให้ต่อเขาทำนั่นแหละครับ
ก็ถึง
ใช่พี่พี่แล้วแต่พี่เยอะบางวันก็ทำบางวันก็ไม่อยากทำก็ไม่ทำประมาณนั้นครับ
ครับ อ่าครับแล้ว
พูดไปแล้ว
Trigger Tattoo นะครับ อยู่สีลม ยี่สิบหก ครับ เราร้านเราสักกับเจาะร่างกายครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับ
เดินทางง่ายค่ะพี่ไม่ยากใกล้ๆกับวัดแขกเลยมูเสร็จก็แวะมาสักต่อได้เลย ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ